สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาเจอกับแอมอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้บอกได้คำเดียวเลยว่ามาเจอกับแอมเมื่อไหร่นะคะรับรองว่าต้องพิเศษเมื่อนั้นแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอมจะพาไปชมในส่วนของรถทำงานรถทำเงินนั่นเองนะคะใครอยากมีเงินเยอะๆนะคะ ต้องมาชมรถคันนี้กันนะคะ นี่เลยนะคะนี่สำหรับรถคันนี้นะคะเป็น Toyota revo 4 Win นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเรานะคะก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ใครอยากได้รถคันนี้ไปเข้าสวนนะคะ หรือนะคะจะเอาไปบรรทุกของนะคะ แน่นอนเลยนะคะ ได้มีแต่เงินกับเงินแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านหน้ารถคันนี้กันก่อนเลยนะคะ ว่าจะสวยเหมือนแอมหรือเปล่านะคะเอาไม่ใช่นะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ เราก็มีมาให้นั่นเองนะคะ ไฟหน้าของเรานะคะดูโฉบเฉี่ยวเลยทีเดียวนะคะสำหรับโฟวินคันนี้นะคะ นอกจากได้ทำเงินแล้วนะคะ ยังโฉบแฝงไปด้วยโฉมงามมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านข้างของรถคันนี้กันเลยค่ะ มาเลยสำหรับด้านข้างของเราเนี่ยคันนี้เนี่ยเป็นสีเทาดำนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ดูสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อของเราเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของล้อ สำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2.8 นั่นเองนะคะ บอกได้คำเดียวว่าคันนี้นะคะไมล์น้อยมากๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะไมล์แค่ 14,000 เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 2.8 นะคะ เป็นปี 2018 เลยนะคะ เหมือนได้รถใหม่กันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในรถคันนี้กันค่ะ นี่นะคะในส่วนของด้านในรถคันนี้นะคะ บอกได้คำเดียวเลยนะคะคันนี้นะคะเป็นโฟวินนะคะนี่ค่ะ ในส่วนของเลขไมล์นะคะน้อยมากๆเลยนะคะ แค่ 14,000 เท่านั้นนะคะ ในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะคะ แล้วคันนี้นะคะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของปุ่มโฟของเรานะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะนี่ เรียกได้ว่าคันนี้เบาะหนังนะคะ ภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวิทยุ MP3 ต่างๆนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ในส่วนของแอร์ของเรานะคะ ก็เย็นฉ่ำชื่นใจแน่นอนนะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านในหรือเบาะนะคะ ด้านนอกของเรานะคะคันนี้นะคะถุงยังไม่ได้แกะเลยนะคะสำหรับคันนี้ใหม่แค่ 14,000 เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของรอบๆตัวรถกันนะคะว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนค่ะ ไปกันเลย นี่เลยนะคะ ในส่วนของด้านกระบะของเราเนี่ยนะคะพร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะคะ นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างค่ะสำหรับด้านท้ายของเราเนี่ยนะคะเราก็จะมีในส่วนกันชนหลังของเรานั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ไฟท้ายก็ดูโฉบเฉี่ยวเลยทีเดียวนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะเป็นรถ Toyota revo 4 Win นั่นเองนะคะเป็นเครื่อง 2.8 นะคะสำหรับคันนี้นะคะไม่ว่าจะนำไปเข้าสวนนะคะหรือบรรทุกของนะคะบอกได้คำเดียวว่ามีแต่เงินกับเงินแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้ของเรานั่นเองนะคะคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าใหม่แค่ 10,000 กว่าเท่านั้น 10,000 นิดๆเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นปี 2018 เลยโอ้โหเรียกได้ว่านะคะรถใหม่มากๆเลยนะคะเหมือนป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถทำเงินคันนี้นะคะบอกได้คำเดียวว่านะคะมาจับจองกับเราได้เลยนะคะเพราะว่าเรานะคะเปิดโอเพนกันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะคะไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางนะคะหรือจะอยู่ในส่วนของทิศไหนของประเทศนะคะรับรองว่าเราบริการนะคะให้ท่านถึงที่กันเลยทีเดียวนะคะโอ้โห บอกได้คำเดียวใครอยากมีเงินนะคะอยากได้รถคันนี้ไปใช้งานนะคะรีบมาจับจองรถกับเราได้เลยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะเรามี 3 สาขาด้วยกันนะคะมีสาขาที่กทมนะคะมีสาขาที่บุรีรัมย์นะคะและที่แอมยืนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นสาขาสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศนะคะสามารถนะคะออกรถกับเสรีไทยได้แน่นอนนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะเรามีมากมายหลากหลายช่องทางให้ติดต่อเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่องทาง LINE แอดของเรานะคะโดยพิมพ์คำว่าแอดค่ะตามด้วย SURAT 999 นะคะสำหรับช่องทางนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรถเข้าใหม่ต่างๆนะคะก็จะส่งไปยัง LINE แอดของเรานะคะโปรโมชั่นร่วมสนุกร่วมเล่นเกมต่างๆนะคะเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะหรือจะเป็นในส่วนของช่องทาง YouTube ของเรานะคะเสรีไทยรถสวยนะคะอยากชมรีวิวรถแบบจุใจนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถรุ่นอะไรนะคะเราจะลงใน YouTube นะคะ search เข้าไปได้เลยค่ะเสรีไทยรถสวยนะคะหรืออีกหนึ่งช่องทางของเรานะคะเป็นช่องทางเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะคะ www เสรีไทยรถสวยนั่นเองนะคะสามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดของรถเข้าใหม่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปีรถนะคะหรืออยากได้เป็นส่วนของ Eco Car หรือ SUV เก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะคะเรามีหมดเลยนะคะให้คุณลูกค้านะคะได้เลือกกันเลยทีเดียวนะคะอย่าลืมนะคะสำหรับรถทำเงินคันนี้นะคะอยากได้ไปครอบครองนะคะรีบมาจับจองรถกับเราได้เลยนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ ตรงไหนของประเทศนะคะเราบริการให้คุณลูกค้าถึงที่กันเลยทีเดียวนะคะขอย้ำสเปคกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota revo 4 Win นะคะเป็นเครื่อง 2.8 นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ได้ไปนะคะได้ทั้งเงินนะคะบอกได้เลยว่ารถทำงานรถทำเงินนั่นเองนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บอกได้คำเดียวว่าต้องมีสิ่งดีๆ มอบให้แน่นอนนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเสรีไทยจะเป็นที่หนึ่งในใจคุณเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ